สบายดีสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะพี่น้องน้องต่ายก็เอาแหละเอาที่นอนมาให้ยายเนาะที่เพิ่นนอนอยู่เล่าเนาะพี่น้องมามากับอีพ่อเนาะพี่น้อง
สบายดี มาเอาเทือนยายแล้ว
มา มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องมาแต่โค้งแล้วก็อ่าเอาผ้าห่มให้เพิ่นเด้อเนาะนี่พี่น้อง
เอาเทือนยาย เออ
เน่าคนได้ดูเอ้ย
นี่นะออกมาแล้วออกมาแล้วพี่น้องเอาเครื่องมาให้เนาะมากับอีพ่อนี่ เอาใส่กระสอบมา ไปพี่น้อง ไปพ่อถือกันมาเลย
ตาเอ้ย
นี่เนาะพี่น้อง
ไปมาคนนี้บ่ไปไป
นอนอยู่ในเฮือนมันจักพอ
ฮะ
ตาเอ้ยตา
มาเด้อยายเด้อ
ใจเด้อพ่อเอ้ยตายมาสุดนั้นบ่
อ่ะ
โดย
นี่นี่
นี่อันนี้ผาปูนอนเอามาให้เจ้า
นี่นี่พาผู้นอนเด้อ
โดย
พาผู้นอนเอาไว้ให้เจ้านี่สาดนี่
สาดก็มี
ครับ
อันนี้สาสาดวงตาหั่นแหละ
ตัวนี้สินเจ้าเด้อ
อันนี้สินไหม
นี่นี่สินเจ้า
โดย
นี่สินลูกสาวเจ้า
โดย
อ่าเบิดแล้วเอามาสองเถื่อเบิด
แม่ท้าอยู่ว่านี่ก็ดิ
บ่
อ๋อ
ย่านมาบ่พอเพิ่นอยู่ไปเอาพื้นจะไปทางนอนไปจักไข่แน่
เออเออ
อ๋อ
บ่
แล้วเพิ่นไข่
บ้านนั้นอยู่ไสบ้านนั้น
อยู่นี่แหละก็น้อยเกิดได้ใหญ่อยู่นี่แหละ
บ่ บ่
โดย
อีหยังซั่น
อันอยู่นี่แล้วพอเอ้ยทุกข์ยากแล้วมีอิหยัง
บ่
กินข้าวแล้วบ่
กินแล้วก็แกงหน่อไม้ดูแกงสุกิน
บ่
อืม
อ่ะ
นี่เนาะพี่น้อง
เออ ว่าสิเอาเขามาให้ถือมาบ่ได้รู้จักโอ้ย
แม่
ไปโค้งแล้วก็มาแว่เด้อเดี๋ยวบัดนาบัดนายังสิมาอีกอยู่
โดย
อันนี้อันฮีดได้นี่ฮีดสิบออกแล้วก็ปู
เอาไปกู้ให้เราที่ใส่
โดย
มาพ่อมาถือกล่อง นี่ฮีดสิบออกแล้วก็ปู เอามาปูให้เนาะขึ้นไปได้อยู่
เออ เออไล่ไล่
ไปหั่นแหละ
ขึ้นรถอ่ะ
โยกมันยะ
ขึ้นไปปูให้เราเด้อปูให้ยายเด้อเออเออเออในบ่นอนเราก็มีศาสตร์
ไปเลยนะไปรถนาลูก
คือมุงให้เราเขาไปยายเจ้าข้านเขาไป
ยังตัวยังแล
เออเออ้
ว
ยายข้านเขาไปเจ้าข้านเขาไป เออเจ้าน้อยตายเอาเงินให้อีก
โอ้ยถูกถอยพ่ออีแม่เอ
เออเออเออ้
ยข้านผู้ขานี่ถูกแค่เนี่ย
เอา
โอ้ย
เอ้ยยังกับบ่มี เฮ็ดจังได
นอนจะไปสันนี่
นอนกับหลานบักไม่น้องฮะ
อ่ะนี่เฮือนยายเพราะว่าอยู่กับเราเขา
เฮ้ยใครจะมานอนจ้างก็พนอนคนไข้
อืม มันนอนไปยาย
นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอีนี้อ่านั่งตายครับ เออ
ถ้ามันมันมันคือสั่นแต่วะ
เอากับผู้ดีแล้วกับเรา
อืม
พาปูบนอน
ไล่ผาปูนอนนะพี่น้อง
อืม
เพิ่นบ่มีแนวปูเลยนี่ มีแต่เสื้อซื่อ
อืม
แท้ที่มีเชื่อก็กูว่าท่าหรอกลูกเอ้ย
อืม
ทั้งเล็กนำนี่คุณเพิ่นใหาย
ๆอืม
แต่เดือนหกเดือนเจ็ดเพิ่นหา
อ้าวมีบนนอนเด้อวันนี้เด้อให้ยายเด้อ
สาธุข้ามุนถูอีพ่ออีแม่
อืม พุ่น ยับเข้าไปพุ่น
นี่นะพี่น้อง
ที่นามาเออเออฮะนี่นี่นี่พาปูนอน เออเออเออเพราะว่ายายนี่เรายากจน เขาสิกินกับบ่มีนี่เงินสิใช้กับบ่มี
มีเลยพ่อเอ้ย
นี่
เพิ่นจุกแต่ข้าวบ้านให้กิน
เราทุกข์ยากหลายใส่เลยเสือเด้อล่ะเสือก็มีแต่ว่านี่เอามาให้
บ่มีเสือน้ำจับหัว
บ่เออเออเอาเอาเสือเอาให้เอามา
นี่พี่น้องบอลมันอยู่ อาศัยอยู่กับหลาน
เด้อลูกเอ้ยอยู่ดีมีแหง
สาธุนี่เนาะพี่น้องเพิ่นได้อันนั้นผาปูใหม่น่ะนั่นนอนม่วนนะบัดนี้บอลอยู่กับครับขนาดพี่น้อง
โอ้ยลูกเอ้ยนี่ก็คอเพิ่นดอกคอในบ้านมันอยู่
อ๋อ
ปู
นั่งรถที่ใต้
คอหวานคอเมืองลูกเอ้ยนี่ก็
นี่เด้นี่เด้อันนั้นเด้อ
โอ้ยพ่อที่ว่า
โอ้อันนี้มีผ้าแพร่นำผ้าแพร่แล้วก็เสื้อ
นี่นี่นี่
เอาเอาผ้าแพร่ให้เนาะ
อืมเออประเภทเลย
อันนี้ผ้าแพร่
อ่ะ
เอาไว้ใส่
ประเภทไว้ใส่ไว้เช็ดตู้เช็ดต้นจะเด้อได้เด้อนี่นี่
เอาออกเสื้อตัวนั้น ใส่ตัวใหม่
อ่ะ เอา
ใส่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่
ใส่เป็นเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยป้าหนุ่มเลยลูกเอ้ย
โอ้บ่เป็นหยังหรอก
ปั๊บ
อยู่ไก่บัดเด้อพี่น้องอาศัยกินน้ำบัด
อืม
นี่พ่อเพิ่นเอาเข้าวัดมาส่ง
อืม
ลูกแต่ลูกแต่บ้านพ่อเอ้ยทุก
นี่ตัวนี้นี่มันเป็นเหล้าของเจ้าเองบ่
บ่
อันนี้ก็บ่แม่นของเพิ่นเด้อพี่น้อง
เหล้าไผ ชาวบ้านเฮ็ดให้บ่
นี่บ่
อืม
โดย
ชาวบ้านเฮ็ดให้อยู่
ชาวบ้านเทศไทยคอน้ำเพิ่นอีกคือ
โอ้
ตูบนี่ก็ดิ
โอ้
โอ
ขอ้งหลวงปู่อยู่วัด
ยเนาะ
โอ้เพิ่นให้ให้มาปลูกอยู่นี้
เพิ่นให้นี่ โดย
เพราะอาศัยใช้น้ำอยู่นี้เนาะ
โดยนี่มันเป็นดินดวงแล้วเพิ่นให้อยู่
โอ้ เออเออเออเอาเอา เอาเอาอ่ะกาแฟเจ้า
ถูก
กินแต่พวกเขากินเขากับอีหยัง
เลี้ยงได้ เลี้ยงไม้เด้อกาแฟจะพาดบ้า
ลูก แกงหน่อไม้ลูก
พอเอาปลาดุกมาแบ่งให้แล้วเนี่ยปลาดุกเขาค่ะ
เออ เออเออ
ลูกแกงหน่อไม้
เอามา เอามาแบ่ง
เออเออเออ
เอามาแบ่งกันนะพี่น้องปลาดุกซื้อน้องตายซื้อปลาดุกโลหนึ่งเสียเอามาแบ่งให้ยายนี่นะพี่น้องเอ้ย
ขนม ลูกสาวขา
ซื้อจะได้เกาะลงล่ะ
แม่คำ
แม่ค่ำอายุเท่าไหร่
เป็ดทิพย์เด้อลูก
แปดสิบอุ้ยพี่น้องเลยโอ้อะไรเสือไหม่แหละอันนี้โบต้องเปลี่ยนเด้อโบต้องใส่เสือตัวนั้นมันเปื้อนนะมันเก่าแห้งอะดินี่ครับพี่น้อง
โอ้ลูกพรลูกเอ้ย
คุณตาหั่นแหละคุณตาจากประเทศไทยหั่นแหละของเพิ่นมื้อนั้นหั่นแหละแต่ว่าร้านอาม่าบ่เบิด
อืม อืม
มื้อนี้ก็เลยอาม่าเอาซอยย่าย
ข้อเขาข้อหนามกินนี่เด้อคุณตาเอ้ย
ขอบใจเด้ อ
จงเขาจงหนามมาโปรดผู้ขาแน่
มื้ออื่นมื้อบางเทื่อลำหน้าแล้วหั่นแหละสิเอามาให้มื้ออื่นก็บ่ทันได้แน่ใจปานใดว่าสิเอามาแต่ว่าของมันหลาย เพราะว่าเอาตั้งพับไปให้ยายอยู่พู้นอยู่บ้านน้องกระซอง
โอ้
อันนี้เจ้าอยากได้อิหยังบอกเพิ่นเบิ่ง
ไล่คู่แนวแนวแนวถูกหนามกินก็บ่มี
น้ำกินบ่มีบ่
บ่แน่เที่ยวตักแต่ในบัตรนั่นแล้ว
อือ
กินแต่ในวัดนั่นแหละ
เฮะลูกสาวบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้ไปรับ
ไป เลยลูกเอ้ย
อ๋อ
เอาใหญ่เอาทำไว้ใช้นี่
นี่นี่เอามาไว้นี่พ่อนี่ดิน้ำมันมีอยู่น้ำอีหยังล่ะตัวนี้
น้ำกินแล้วมันหักหน่อยนะ
ใช้นี่ได้บ่
นะ โดย
อันนี้ปลาดุกเนาะพี่น้อง
อืม
เอาไว้อันนั้นเออตัวบักใหญ่นะ
ออม อ๋อ
นี่
อ๋อ
อ๋อ
คอยกูยังสองตู้
ยังสองตัว
โดยโดยพอโดย
จะเอาไว้ให้คนลำหน้ากิน
จากพุทธมาเลย
เออ
นี่เนาะพี่น้องผู้ใดอยากสวยยะไอ้น้องพี่น้องสวยนี่พี่น้องบอลอยู่กะ เป็นตะยาน <laughs> เป็นตะยานตกมันเป็นเป็นตะยานเลยได้ตะยานตกพี่น้องเลย
โอ้
เออบักแตงอันนั้นของอันนั้นนะของของสาวอันนั้นแล้วพะเอ้ยมาละ
แม่เลยล่ะ
เอ้ยมาแล้ว แม่งบักหน้าอ่อนพ่อมา
แม่สันไปใส่โอ้ยลูกเอ้ยไปกุจิโร่อีกแล้ว
โอ้ยไปกุจิโร่ หื
คอนมาไข่
เออพักกันแบงมาของเฮาพักกันนางน้อยขึ้นมาดีละขึ้นมาเร็วมาไว้สาวสิเอาเงินใหายไป
ไว้ลูกไว้
เออมาเลยพี่น้องร้านสาวนี้อยู่กับร้านนี่พี่น้อง
โอ้ เราถ้าตายอยู่
อ๋อเมื่อว่าอยู่น้ำสาว
ลูกลูกมือเสร็จแล้วถ้าตายไว้
นบมือเนี่ยนบโอ้ยพี่น้องร้านหน่อย แต่อีตุนนี่ได้พี่น้องน้องอีหยังนี่จะซื้อจะไร
นาทำไม่นา
มีนาเอ้ยพี่น้องเลย
เอา
อะ อะ เอาพักนี่ เอาไว้ลวกกิน
เออ
กินพักอะไรมีวิตามินเด้อ
เลย
น้องหน้า อีตนบ่ปากเด้อ
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยแดดกะแดดส่องไอ้บ่มีผักอะนี่บอนอยู่
แล้วลูกเอ้ย
มีไพ่ไตอยู่บ่
บ่เลยลูกไปขอเทียนน้ำครูบามาแต่
โอ้ไต่เทียนพี่น้อง
ได้เทียนใคร
ไต่เทียนแบบยายตัวนั้นเนาะ
เอา นี่ยังน่ะ
เออ พี่น้องอยากได้ไพ่เก็บแสงมาให้เพิ่นอีกเด้ไพ่เก็บแสงอะมันยามแดดออกก็เอามาอันนั้นตากแดดอืมเนาะอันนี้แม่แม่น้องนานี่แม่นเพิ่นไปขุดจิรอหรือว่าจิโปม
ลูก เออ คุดจิโปม
นักห้องใต้ดินพี่น้อง
เลย
ขุดมาไว้กิน อืมอีตนนางยิ้มแน่ยิ้มแน่
บอกแล้วสาวนะ
ยิ้มแน่
สาวไปเมื่อนั้นมันก็ค้ำว่าหรือชามมันจะตายมันสิมาเห็นหมาเด้อยู่
บ่มีห้องน้ำบ่มีห้องหยังเลยพี่น้อง
จ้าคือแม่
บัดไปบักไปนักไปเว้านี่หลังป่าเนาะแต่ว่าบัดยามพ้นตกมันก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อยพี่น้องอืมเพิ่นก็พอได้กินแต่นำบัตรเด้พี่น้องแล้วก็ชาวบ้านชาวบ้านก็มีผู้ซอยอยู่บ่
บ่ลูกมีแต่บ้านอื่นเนี่ยมาสอน
อืมนี่พี่น้องบ้านใกล้ๆนี่เนาะบัตรเพิ่นก็ให้ข้าวให้น้ำกินเนาะ
โดย โดย
เอาแค่สมนะ
อือ
โดยพอโดย
แค่สมกับอันนี้
อันนี้บักพริกกับบักนาวแล้วก็บักอันนะแบ่งกันอะ
เออ
อืมอืมโอ้ย
อุ้ย ปลาเต้น
พอใจเลยพอไม่หนามเพิ่นติ
เอา
อืมอะเดี๋ยว
อยู่ดีมีแห้งพอเอ้ยบุญคำบุญชู
เอาเอา
เอามาเงินซื้อน้องนี่น้องพี่น้องจะเอาเงินให้ยายก่อนอะเอาไปซื้อยากิน
ลู
อะเดี๋ยว
ก
ถูกเลยติเอาไปซื้อยากิน
เออ
มาบาดากันสิมาหาอีก
โดยลูกโดย
จูดีไม่แห้งปวดว่าในตนในตัว
ก็ปวดนั่นแหละลูกเป็นบ่หวานมันจะเป็นประดงจักเหนียวทงมีและโตแม่นี่เป็นคู่แนว
อืม โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยต้องบอกสิเดี๋ยวเมื่อกันเด้อวันนี้เด้อ
โอ้ยลูกเอ้ยอยู่ดีมีสา
อืมสาธุเมื่อกันเด้อสาวเมื่อกันเด้อบ๊ายบายนะ
ธุ บายข้าวในลูกบายผู้ในไว้
บายเฮ็ดแน่นี่วะ บ๊ายบาย
บายอู้ในลูกบายอู้ใน
ไปก่อนบัดนี้พี่น้องนี่ทางลงอุ้ย
ไปไปนี่ไปหลายบอลเบิดเลยมันโอ้
นี่พี่น้อง
มันจะพาโค้งผลหน้าบง
บอล เฮ็ดกินเฮ็ดยากันนี่เนาะนี่เพื่อน
นับปรุงอืมเอาว่าคิดตัวตา
มาหอดเที่ยงเลยเนาะพี่น้องมาหอดเที่ยงกับพอดีค่ำพี่น้องเอ้ยกาอีพ่อก็เมื่อยเนาะเพราะว่าอีพ่อไปขับรถไถเมื่อยบ่
เมื่อย
หลังจากเอาของมาให้แต่ยายเนาะพี่น้องเพิ่นก็อะไรอยู่
เออ มันใกล้หลาย
ผู้เดียวพี่น้องอาศัยอยู่ดินคนอื่นเนาะอยู่ลาวเขา
เออ เออ
เป็นแต่อีตนพี่น้อง
เออใกล้หลาย
ถ้าผู้ใดสิซอยเดือก็ติดต่อหาน้องตายเด้อพี่น้องน้องตายก็สิซอยคือกันเนาะน้องตายสิแบ่งเขาของน้องตายไปให้ยายเนาะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อคลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องตายนะพี่น้องบ๊ายบาย.
เออ